วันนี้อากาศร้อนจัง
เฮ้ยร้อนร้อนไม่ไหวไม่ไหว
ร้อนแบบนี้ทำไงดีเนี่ย
อย่างนี้ต้องทา โอ้ย เหนียวจังโว้ย อะไรวะเนี่ย
ทำอะไร อ๋อ กลัวละสิต้องใช้สเปรย์กันแดด Sunbrella
ต้องใช้สเปรย์กันแดด Sunbrella มี SPF 50 บวกบวกบวกพกง่าย ไม่เหนียว เติมระหว่างวันได้ แค่ยกมาฉีดที่หน้า รับรองออร่าท้าแดดได้อย่างสบายสบายๆฉีดทับเมคอัพไม่ละลาย แค่นี้ก็พร้อมลุย แดดแรงแค่ไหนก็ไม่หวั่น
โห อย่างเฟี้ยว
ฉีดแล้วเมคอัพไม่ละลายเหรอเนี่ย ว้าว ของแท้ ไม่อยากคล้ำต้องย้ำฉีด ซื้อวันนี้รับโปรโมชั่นต้อนรับเดือนแห่งความรัก ซื้อ 2 แถม 1 ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์เท่านั้น